ตั้งหน่อย ตั้งหน่อย อ๋อ ว้าว ดู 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 ดูครับ มาครับท่านผู้ชม มาครับ มื้อนี้ครับ นี่ได้เป็นน้ำตกหมูครับ หมูน้ำตกนะครับ นี่ ย่างแล้วก็มาทำหมูน้ำตกนะครับ มาครับ ลุยกันเลยครับ ต้องบ่หลายครับ กินกันเลยครับผม โอ้ย ดูก่อน ดูชิ้นหมู หมูโตๆ เลย ทำกินเองนะครับวันนี้ มีเวลาว่าง ดู นี่เป็นหมูสองชั้นนะ ไม่ใช่สามชั้น หมูสองชั้น ใส่ผักชีใบเลื่อย หอมแขกนะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองด้วยนิดนึง ชิ้นนี้ ดูชิ้นนี้ ฉ่ำๆ เลย ดู ดู ดูครับ